สวัสดีครับ นี่คือรายการเด็ดอสังหา มีเรื่องราวดีๆเด็ดๆเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์มาให้ท่านได้ชมกัน รายการของเรานี้ผม Sopon Pornchokchai นะครับจัดขึ้นมาเพื่อให้ทุกท่านได้ชมกันนะ ในนามของทางศูนย์ข้อมูลวิจัยและประเมินค่าอสังหาริมทรัพย์ไทยบริษัท Agency for Real Estate Affairs นั่นเองนะครับ รายการของเรานั้นจัดมาอย่างต่อเนื่องและหวังว่าจะดำเนินการอย่างต่อเนื่องไปเรื่อยๆเพื่อว่าท่านจะได้มีความรอบรู้ในเรื่องอสังหาริมทรัพย์นั่นเองนะครับ วันนี้มีเรื่องราวน่าสนใจหลายต่อหลายเรื่องมาชมกันเลยนะครับ
ช่วยคิดช่วยทำโดยเฟอร์เมนเต้ชาหมักคุณภาพดีดื่มง่ายได้ประโยชน์ ชาขาวผสมสมุนไพรตราเฟอร์เมนเต้ทีรีไวฟ์ เฟอร์เมนเต้แอลกอฮอล์ hand spray กลิ่นชาเขียว
เริ่มต้นวันใหม่ใส่ใจกับทุกสิ่ง งานหนักแค่ไหนไม่ลืมใส่ใจตัวเองและคนที่คุณรัก เฟอร์เมนเต้ ชา vinegar รสน้ำผึ้ง มีสาร EGCG DSL วิตามิน B1 และ B2 ที่มีประโยชน์
หญิงใส่ใจตัวเองและคนที่หญิงรักด้วยเฟอร์เมนเต้ค่ะ
เฟอร์เมนเต้
ถึงแม้ว่าต้องทำงานตลอดทั้งวัน แต่หญิงให้ความสำคัญกับการดูแลเอาใจใส่ตัวเองเสมอค่ะ
หญิงดื่มเฟอร์เมนเต้ทีรีไวฟ์ชาขาว ชาเขียว ผสมสมุนไพร
ซื้อเฟอร์เมนเต้ชุดของขวัญวันเกษียณชาขาวเฟอร์เมนเต้ทีรีไวฟ์1กล่องพร้อมชุดกาน้ำชาจากเฟอร์เมนเต้ราคา 1,050 บาทถึง 31 ตุลาคม 2564
ชาขาวผสมสมุนไพร ตราเฟอร์เมนเต้ทีรีไวฟ์
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการช่วยคิดช่วยทำค่ะวันนี้เราจะมาคุยประเด็นร้อนๆค่ะจริงๆแล้วตอนนี้บอกว่าสังคมมีประเด็นร้อนหลายหลายเรื่องโควิด -19 ก็ยังร้อนอยู่แต่อาจจะร้อนแรงน้อยลงไปนิดนึงแต่ตอนนี้เรื่องของภัยพิบัติธรรมชาตินี่ก็เป็นปัญหาใหญ่แต่จริงๆแล้วยังมีอีกหลายเรื่องที่มันแอบซุกๆซ่อนๆเอาไว้เป็นประเด็นที่ต้องรีบหยิบยกมาเพื่อที่จะมาช่วยกันมองช่วยกันคิดแล้วก็ช่วยกันทำว่ามีความเหมาะสมถูกต้องกับสถานการณ์ มากน้อยขนาดไหนนะคะวันนี้เราจะมาคุยกันเกี่ยวกับประเด็นที่เริ่มมีคนพูดถึงว่าเอ๊ะ ให้สิทธิ์คนต่างชาติสามารถมาถือครองที่ดินอสังหาริมทรัพย์ในประเทศไทยได้ดีไหมเพื่อจะได้นำเงินเม็ดเงินมาเพราะตอนนี้คนต่างชาติน่าจะมีเงินมาก แล้วก็สนใจอยากจะมาอยู่ประเทศไทยเยอะมีแรงงาน เรียกว่ามีทักษะสูงอยู่ในเมืองไทยเป็นจำนวนมากให้เขามีสิทธิ์ในการซื้อที่ดินซื้อคอนโดซื้อบ้านเนี่ยเราจะได้เก็บภาษีได้เยอะๆเพื่อนำรายได้ให้กับเข้ากับรัฐได้หรือเปล่าประเด็นนี้เป็นประเด็นใหญ่เหมือนกันนะคะที่จะต้องมาพูดคุยกันถึงความเหมาะสมมันมีความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนแล้วจริงๆแล้วเนี่ยสำหรับสังคมไทยแล้วเนี่ย ควรจะไปจุดนั้นหรือเปล่านะคะวันนี้เรามาอยู่กับแขกรับเชิญของเราค่ะโอ้หายไปนานมากๆเลยสำหรับอาจารย์ดร.Sopon Pornchokchai เป็นประธานศูนย์ข้อมูลวิจัยประเมินค่าอสังหาริมทรัพย์ไทยสวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับ
เราเคยมาขอความรู้อาจารย์ในรายการช่วยคิดช่วยทำตอนนั้นเรายังออกทางช่อง3กันอยู่เนี่ยนะคะอาจารย์ขอความรู้หลายเรื่องเรื่องของภาษีเรื่องของการซื้อที่ดินเรื่องของ โอ้ยมากมายหลายเรื่องนะคะที่คุยกับอาจารย์
ครับ
คราวนี้มาคุยเรื่องใหญ่อีกเรื่องนึงที่ตอนนี้เห็นอาจารย์ก็ขับเคลื่อนอยู่ด้วยเหมือนกันกำลัง
ครับผม
ทำให้คนไทยมาช่วยคิดแล้วก็ช่วยทำกันต่อว่าเอ๊ะตกลงแล้วแนวคิดของกระทรวงการคลังที่กำลังพยายามหาเงินอันนี้เราก็ต้องเข้าใจเขานะคะเขาเริ่มมีความคิด เก็บอันนั้นทำอันนี้เพิ่มอันนั้นตอนนี้ถังแตกไม่ก็ไม่อยากจะพูดอย่างนั้นเดี๋ยวหาว่า fake news ตอนนี้คือเพดานหนี้มันสูงมากอะอย่างนั้นก็แล้วกันตัวเลขเพดานหนี้สูงหนี้สาธารณะ
ครับ
สูงอะไรหลายๆอย่างสูงก็คงต้องหาเงิน วิธีการนี้อาจจะเป็นวิธีการหนึ่งที่กระทรวงการคลังต้องการจะหาเม็ดเงินเข้ามาช่วยรัฐหรือเปล่าอาจารย์
ครับผม ผมก็คงจะตั้งใจว่าอย่างนั้นนะครับเพียงแต่ว่าอาจจะ
ค่ะ
นั่นเองครับ
ค่ะอาจารย์ มันน่าจะเป็นวิธีได้เงินเยอะไหมในทัศนะของอาจารย์ที่จะโอ้โหมีชาวต่างชาติทำงานอยู่ในเมืองไทยเยอะแยะเขาอยากจะเป็นเจ้าของบ้านเพราะเขาไม่ได้แต่งงานกับคนไทยมีกรรมสิทธิ์ก็ไม่ได้อันนี้ถ้าเกิดว่าเขาซื้อได้เขาก็อยากจะอยู่เมืองไทยมากขึ้นมีรายได้จ่ายภาษีได้มากขึ้น
ครับผม
มันเป็นไปได้แบบนั้นไหมคะอาจารย์
ครับ เป็นไปได้ยากครับคือ
อ้าวเหรอคะ
ถ้า เป็นไปได้ลำบากครับเพราะว่าถ้าคนรวยเนี่ยครับที่เป็นคนที่อยู่เขาอยู่อังกฤษอเมริกาอยู่แล้วคงรักบ้านเกิดเมืองนอนเขานะครับเข้ามาเมืองไทยก็เพื่อหนีหนาวครับไม่ได้ว่าอยู่ประจำเนี่ย
อ๋ อ
พวกที่จะมาอยู่เมืองไทยเป็นประจำเนี่ยจะเป็นคนที่เป็นมี
ค่ะ
บำนาญ
ครอบครัว
เนี่ยอยู่เมืองนอกก็อยู่ไม่ไหวก็เลยต้องมาอยู่เมืองไทยมาหา คู่ครองเมืองไทยนี่เด็กบำนาญนิดเดียวพวกนี้ก็ไม่ใช่กลุ่มเป้าหมายเราอีกเหมือนกันเนี่ยครับ
อ๋อ
ตรง ครับ
ค่ะค่ะ
นี่ รัฐบาลเราก็ตั้งใจดีนะครับหวังว่าจะมีคนดึงคนมาได้1 ล้านคนนะซึ่ง1 ล้านคนคงต้องฟันธงว่าเป็นไปไม่ได้เลยเนี่ยครับ
เหรอคะนักท่องเที่ยวปีหนึ่งเราตั้งหลายสิบล้านคนนะอาจารย์จะหลุดมาสักล้านคนเป็นไปไม่ได้เหรอคะ
ไม่ได้เลยครับเพราะว่าต้องเปรียบเทียบครับคือเราต้องมีฐานในการเปรียบเทียบอย่าง1 ล้านคนคิดยังไงนะเราก็มองอย่างว่าอย่างที่สหรัฐอเมริกาเนี่ยครับ มีต่างชาติไปซื้อบ้านในอเมริกาเนี่ย นำโดยคนจีนและชาติอื่นๆหลายชาติเนี่ยครับปีที่แล้วนี่ 107,000 คนนะครับ 107,000 หลัง
ฮะแค่นั้นเองเหรอคะ
แค่นั้นเองและเมืองไทยเราเนี่ยบางประเทศเนี่ยในโลกยังไม่รู้ว่าเมืองไทยเราตั้งอยู่ที่ไหนเลยซ้ำไปเนี่ยครับจะไปดึงคนมาได้เท่ากับอเมริกามันคงไม่ได้คือลองว่าได้สัก1 ล้านคนสักซื้อบ้านสัก500,000หลังนะปีหนึ่งก็5 ปีเป็นปีหนึ่งว่ามันสัก125,000หลังนี่มันก็มากกว่าอเมริกาเป็นไปไม่ได้นะครับหรือถ้าเทียบไป
เอาคนจีนอย่างเงี้ยอาจารย์คนจีนเยอะกำลังซื้อแล้วคอนโดเราถูกบ้านเราถูกถ้าเทียบกับอเมริกามันอาจจะเป็นไปได้ไหมคะอาจารย์
นั่นแหละ ครับ เราก็ต้องเทียบอีกประเทศหนึ่งครับก็คือที่ประเทศมาเลเซียเพื่อนบ้านเรา
เอามาเลเซียอ่ะค่ะ
เขาทำโครงการมาเลเซีย My Second Home มา17 ปีแล้วเนี่ยครับ
ค่ะค่ะ
แล้วก็ดึงเม็ดเงินเข้ามาได้ประมาณ 90,000 กว่าล้าน แล้วก็เสียไปสักครึ่งหนึ่งเนี่ยเป็นพวกซื้อบ้าน
อ่า
ขายไปซื้อ ค่ากินงานอยู่อะไรหลายเนี่ยครับมันก็เท่ากับว่าเราซื้อบ้านไปประมาณสัก 4,800 หลังใน 17 ปีนะครับปีนึงก็ซื้อไป 283 หลัง ปี
เท่านั้น
เท่านั้นเองนะครับนะถือว่าถ้าเราเก่งกว่ามาเลเซีย10สัก10
อืม
เท่าเลยเนี่ยครับซึ่งมันคงเป็นไปไม่ได้นะถ้าสัก10 เท่าก็แค่ 2,000 กว่า
สองหมื่น สองสองสองกว่าอ่า
นะ ครับผมซึ่งมันก็น้อยน้อยมากเลยนะเป็นไปได้มันก็ต่ำกว่าเป้าที่เราตั้งเป้าไว้ปีหนึ่งเป็นแสนแสนหลังเป็นอย่างมากนะครับยิ่งถ้าเกิดเอาเป็นดีกว่ามาเลเซียเป็น100 เท่าซึ่งมันคงเป็นไปไม่ได้10 เท่าก็เป็นไปไม่ได้อยู่แล้วเนี่ยครับถ้าเป็น 100แค่
ค่ะ
20,000 กว่าหลังนะตั้งเป้าหมายไว้125,000หลังต่อปีเนี่ยมันก็เลยเป็นสิ่งที่มันเป็นไปไม่ได้เห็นเนี่ยครับ
แปลว่าประเด็นที่หนึ่งที่อาจารย์ไม่เห็นด้วยกับแนวคิดที่กระทรวงการคลังเสนอก็คือความเป็นไปได้มันไม่น่าจะเป็นไปได้
แค่ราคาคุยเฉยเนี่ยครับเราก็อย่าตั้ง
อ๋อว่าจะได้ล้าน ล้าน
ใช่ครับ
ล้านล้านมันเป็นไปไม่ได้
ไม่ได้ก็เลยอย่างหนึ่งนี่ตอนนี้เลือดไหลออกนอกตลอดเวลาอย่างเช่นนักลงทุนเนี่ยครับเทียบกับครึ่งปีที่แล้วกับครึ่งปีปัจจุบันเนี่ยไม่ว่าใน EEC หรือขอบเขตทั่วประเทศเนี่ยครับ บริษัทที่ได้รับการส่งเสริมการลงทุนอนุมัติแผนการส่งเสริมการลงทุนไปแล้วเนี่ยนะครับลดฮวบโดยเฉพาะในต่างจังหวัดที่ไม่ใช่ EEC นี่ยิ่งลดฮวบใหญ่เนี่ยแสดงว่าผู้บริหารของเขาเนี่ยย้ายไปอยู่ที่อื่นกันเยอะอะไรเงี้ยนะครับอันนี้อย่าว่าแต่จะรักษาเพิ่มของเดิมเนี่ยนะครับรักษาของเก่ายังแทบยากนะครับ
อืม
และอย่างที่ เราจะพอทราบกันอยู่ว่าแรงงานมีฝีมือที่ทางราชการอยากจะได้มาอยู่เมืองไทยเนี่ย
ค่ะ
ปรากฏว่าผมไปค้นข้อมูลดูตอนนี้ทั่วประเทศเราเนี่ยครับมีอยู่ 112,000 กว่าคน ทั้ง
เอาแค่นั้นเองเหรอคะ ทั้งประเทศ
เองเลยครับ ใช่ครับมีแรงงานต่างชาติมา3 ล้าน 8 3 ล้าน 8ก็คือมาจากพม่าเขมรอะไรพวกนี้เนี่ยนะครับเวียดนาม
อ๋อค่ะ
แต่ถ้าเป็นแรงงานมีฝีมือมีอยู่แค่นั้นเองเลยครับดังนั้นถ้าปีปีหนึ่งเลยหวังใหม่สักเป็นแสนหรือ5 ปีมาเป็นล้านเนี่ยนะครับมันยิ่งเป็นไปไม่ได้เลยเพิ่มขึ้นเป็น10 เท่าขณะที่ตลอดชั่วชีวิตมาที่ผ่านมามีแค่แสนกว่าเนี่ยอันนี้ก็เป็นความยืนยันอย่างหนึ่งว่าที่เราคิดไว้เนี่ยเป็นแค่ตัวเลขแบบว่าอาจจะเป็นความใฝ่ฝันแต่มันคงจะไปไม่ถึงอะไรเงี้ยนะครับ
อืม หรือว่าเขาจะมีโครงการจูงใจมีมาตรการในการจูงใจโอ้โหอย่างแบบเห็นแล้วต้องแบบกระโดดลงมาอยู่เมืองไทยเลยอะไรเงี้ยมันเป็นไปได้ไหมอาจารย์
ก็จูงใจอย่างที่ว่าเราให้ซื้อคอนโดทุกวันนี้เนี่ยครับคอนโดเนี่ยมีคนซื้อต่างชาติซื้อเนี่ยครับประมาณสัก 7-8% นะครับแล้วเราจะให้เขาซื้อ 900%
ค่ะ อันนี้เดี๋ยวนะ 7-8% นี่คือเป็นนอมินีหรือว่าเป็นชื่อเขากับคนไทยคะ
ที่เขาซื้อที่เป็นคนไทยซื้อเนี่ยที่เป็นคนต่างชาติซื้อเนี่ยแค่ 7-8% นั่นเองนะครับ
อ่า
แต่ว่ารวมพวกที่อยู่อาศัยแนวราบด้วยอาจจะเหลือแค่ 3-4% เท่านั้นเองเนี่ยครับดังนั้นเนี่ยที่เราจะให้เขาซื้อคอนโดได้ถึง 100% เนี่ยมันคงไม่มาซื้อนะครับเพราะว่าทุกวันนี้
หรือเป็นไปได้ไหมอาจารย์เป็นไปได้ไหมว่าเขา ทางรัฐนี่เขาเห็นตัวเลขว่าจริงๆแล้วเนี่ยคนต่างชาติมาซื้อคอนโดซื้อ
ครับ
เขาเป็นคอนโดเมืองไทยเยอะมากแต่ไม่ได้ใช้ชื่อเขาเพราะว่าต้องเป็นนอมินีเพราะฉะนั้น
เออ
มันเก็บไม่ได้เป็นเต็มเน็บเต็มหน่วยก็เลยเอาเป็นชื่อเขาไปเลยเขาจะได้จ่ายให้เราเต็มๆเป็นไปได้
เออ ครับ อาจจะเป็นไปไม่ได้เลยครับเพราะว่า
ไม่ได้อีกแล้ว
ถ้าเกิดว่า มันอาจจะมีบางตึกนะมีสัก 2-3 ตึกที่บอกว่าเกินโควต้า 49% ไปแล้วเนี่ยอาจจะต้องเป็นแบบโนมินีมาซื้อแต่คอนโดส่วนใหญ่มาซื้อแค่
ค่ะ
7-8% ถ้า 7-8% นี่มันก็ไม่มีความจำเป็นที่ต้องไปซื้อร้อยที่ไปส่งเสริมให้เขา 100% เลยครับเพราะยังไงก็ มาซื้อกันไม่ถึงโควต้าอยู่แล้วครับเราเคยให้ซื้อ 100% มาก่อนแล้วนะครับเมื่อปี 43 ถึง 47 ปรากฏว่าทำไป
ค่ะ
มีคนมาซื้อนิดเดียวครับก็เลยยกเลิกโครงการนี้ไปกลับมาเหลือแค่ 49% เหมือนเดิมครับ
อ๋อ
ท่านอยากจะเป็นนักพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ไหมครับ โดยทั่วไปแล้วเนี่ย ในหนังในละครต่างๆเนี่ยพระเอกนะหรือหลายๆคนเนี่ยครับก็เป็นข้าบดีเนี่ยก็มักจะเป็นนักพัฒนาอสังหาริมทรัพย์เพราะว่ามีรายได้ค่อนข้างจะดีมากเนี่ยนะครับหลายๆท่านเลยอยากเป็นนักพัฒนาที่ดินนักพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ที่ประสบความสำเร็จ โรงเรียนธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ไทยเนี่ยครับก็เลยจัดหลักสูตรนี้ขึ้นมาเพื่อว่าเป็นการนำร่องเนี่ยครับว่าถ้าท่านอยากจะเป็นนักพัฒนาที่ดินนั้นเนี่ยต้องเรียนรู้อะไรบ้าง นี่เป็นหัวใจสำคัญที่ใครอยากจะเป็นนักพัฒนาที่ดินเนี่ยครับสมควรจะมาเรียนรู้เป็นอย่างยิ่งนะครับ โรงเรียนธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ไทยเนี่ยครับก็เลย คิดหลักสูตรนี้ขึ้นมาเนี่ยครับชื่อว่า RE 162 การพัฒนาอสังหาริมทรัพย์เนี่ยครับเราสอนมานี่30 รุ่นแล้วเนี่ยจะมา 30-40 รุ่นถัดไปเรื่อยๆเนี่ยครับเพื่อว่าจะได้ผลิตนักพัฒนาที่ดินที่ประสบความสำเร็จหลายคนเรียนไปแล้วเนี่ยครับไปทำโครงการก็ประสบความสำเร็จแต่การเรียนหลักสูตรนี้เนี่ยครับเราเป็นหลักสูตรแบบเข้มข้นแค่2วันนะครับเริ่มต้นก่อนว่าจะเป็นนักพัฒนาที่ดินเนี่ยต้องทำยังไงต้องเตรียมตัวเรียนรู้อะไรบ้างนะครับส่วนใครจะต้องไปเรียนรู้เพิ่มเติมอย่างเช่นเรื่องกฎหมายเป็นยังไงเรื่องการวิเคราะห์ทางการเงินเป็นยังไงการวิเคราะห์ตลาดเป็นยังไงเราค่อยเรียนเป็นเรื่องๆไปแต่เราสอนถึงหัวใจของการเป็นนักพัฒนาที่ดินก่อนอย่าลืมนะครับมาเรียนที่โรงเรียนธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ไทยมาถูกทางแน่นอนครับ
แปลว่าหนึ่งตัวเลขที่คิดว่าคนจะมาซื้อก็ไม่มีอันที่สองคือ
ครับผม
ดูจากสถิติ
ครับ
ความต้องการ demand เนาะปริมาณคนไม่ได้เยอะใช่ไหมคะจำนวนคนที่อยู่ในเมืองไทยหรือว่าจะที่คิดว่าจะดึงมาก็ไม่ได้เยอะในขณะเดียวกันน่ะความต้องการของคนไม่ได้พูดถึงตัวคนความต้องการก็ดูที่ผ่านมาก็ไม่ได้เยอะและก็ยังไม่มีมาตรการอะไรที่คิดว่าน่าจะจูงใจ
ครับ ครับ ครับ
ให้คนมาแบบมหาศาลแบบนั้นได้ถูกไหมคะอาจารย์
ใช่ครับแล้วอย่างนึงเขาบอกว่าบางคนบอกว่าเนี่ยตอนนี้ความต้องการที่อยู่อาศัยของคนไทยเราลดน้อยลงดังนั้นควรจะให้ต่างชาติมาซื้อทดแทนปรากฏว่าที่ผ่านมาเนี่ย มีต่างชาติซื้อเยอะแต่ช่วงเนี้ยช่วงที่เกิดโควิดเนี่ยครับต่างชาติก็ซื้อน้อยอีกเหมือนกัน นะดังนั้นก็เลยทำไปทำมาเนี่ย มันไม่สามารถที่จะมาทดแทนกำลังซื้อของคนไทยได้เพราะต่างชาติก็ซื้อลดลงคนไทยก็ซื้อลดลงด้วยเหมือนกันครับ
หรือว่าหลังจากโควิดอาจจะดีขึ้นเขาคาดหวังอย่างนั้นไหมอาจารย์ว่าโอ้โห
หลังจากโควิดก็ต้องดูจากก่อนเรื่องหน้าช่วงโควิดเนี่ยครับ
ค่ะ
ก็ซื้อมากแต่ในกรุงเทพเนี่ยครับซื้อกันประมาณสัก 15% ของมูลค่านะมันเนี่ยก็เลยถือว่าเป็นส่วนน้อยมากยังไม่ถึงครึ่งหนึ่งเลยเนี่ยครับ
ค่ะ หญิงว่าหรือไม่ก็แนวคิดนี้อาจจะมาก่อนโควิดระลอก3เพราะตอนก่อนหน้านี้เรามีชื่อเสียงดีว่าเราคุมโควิดได้คนในรู้สึกปลอดประเทศปลอดภัย
มันก็เลย เออ เออ ครับ
แต่ตอนนี้เราเป็นสีแดงไปแล้ว <laughs>
คือตอนนั้นเนี่ยเมื่อปีที่แล้วจริงๆเราไม่ควรปิดประเทศเลยเนี่ยครับเพราะว่าเราดึงดูดคนมาท่องเที่ยวได้แต่ตอนนี้ไม่ว่าในยุโรปหรืออเมริกาเนี่ยก็ขึ้นป้ายมาเลยครับว่าเมืองไทยเรานี่อันตรายมาไม่ได้อะไรเงี้ยนะครับห้ามมา
อืม
นะนี่ก็เลยปีที่แล้วเนี่ยถ้าเราเปิดประเทศเนี่ยเหมือนกับมาลดีฟเนี่ยครับเปิดประเทศขึ้นมา
ค่ะ
เอาเงินเข้ามาได้เยอะมากเลยครับเสียดายตอนที่ปีที่แล้วแหละจะกลัวคนมาเดินขบวนมานะครับเราก็เลยปิดไปอันนี้เลยทำให้เศรษฐกิจเราย่ำแย่ถึงทุกวันนี้นะครับ
อันนี้ประเด็นที่อาจารย์ไม่เห็นด้วยก็เพราะว่าหนึ่งตัวเลขมันไม่น่าจะเป็นไปได้อย่างนั้นอันที่สองเม็ดเงินมันไม่น่าจะเข้ามาแบบนั้น
แล้วที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเราเสียเปรียบครับอย่างเช่นเราไปซื้อบ้านในอเมริกาเนี่ยปีหนึ่งต้องเสียภาษีประมาณสัก 2% เช่นบ้านในอเมริการาคาประมาณสัก15ล้านบาทเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ต้องเสียภาษีประมาณ 2% ก็คือประมาณ 300,000 บาทต่อปีแต่มาอยู่เมืองไม่ต้องเสียครับ
ค่ะ
หรือว่า
อ้าวแล้วเราจะได้เม็ดเงินจากอะไรอะถ้าเรา
จะได้เม็ดเงินมาไม่รู้ได้จากอะไรอย่างเช่นสิงคโปร์ เราต้องแล้วถ้าเราซื้อปุ๊บเนี่ยบ้านคอนโดที่นู่นราคา40ล้านเนี่ยนะครับนะแต่ต้องภาษี
ค่ะ
20% ก็คือ8ล้านเราต้องเอาเงินไปจ่ายเจ้าของคอนโด40ล้านแล้วก็ให้รัฐบาลสิงคโปร์อีก8ล้าน ถ้าเป็นฮ่องกงนี่ 30% เลยนะครับบ้านเราก็ไม่เก็บอย่างนี้ก็เท่ากับเรา
อ้าว เราก็ไม่ได้เงินตามที่เป็นวัตถุประสงค์หลักสิคะ
ไม่ได้เงินอะไรเลยครับนะหรือว่าภาษีมรดกอะไรต่างๆก็ไม่ได้ตังค์อีกเหมือนกันเนี่ยครับดังนั้นมันก็เลยไม่ได้เสียอะไรเลยไม่ใช่ไซปรัสในยุโรปอะไรต่างๆก็เสียภาษีถึง 19% ให้รัฐบาลเพื่อเอาเงินมาพัฒนาประเทศของเรานี่ก็เข้ากระเป๋าคนขายอย่างเดียวครับ
เอาถ้าอย่างนั้นถ้าสมมติเอา <coughs> ตอนนี้กระทรวงการคลังเขาคงรอฟังความคิดเห็นของประชาชนอยู่ถ้าอย่างนั้น เราปรับใหม่ให้เป็นแนวทางเหมือนกับที่อเมริกาหรือว่าที่ในต่างประเทศเขาทำก็คือเอาละเปิดให้ซื้อได้100%เป็นกรรมสิทธิ์ได้แต่ว่าคุณต้องเสียภาษีหนักนะคือคุณต้องเสียภาษี20%นะ30%เพื่อได้เงินเข้ารัฐอย่างนี้เป็นไปได้ไหมอาจารย์
เป็นไปได้ครับแต่เราจะทำหรือเปล่านั่นเองหรือว่ามาเลเซียนี่ก็กำหนดเลยนะครับต้องซื้อบ้านราคาไม่ต่ำกว่า16ล้านบาท นะตอนนี้
เอาแบบเป็นกลุ่ม
ขึ้นเป็น 10ล้านละเพื่อว่าแย่งไม่มาแย่งซื้อบ้านจากชาวบ้านทั่วไป
อ่า อ่าใช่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 
ครับ หรือออสเตรเลียก็กำหนดว่าบอกว่าคุณจะซื้อบ้านเนี่ยได้เลยนะแต่เมื่อขายต้องขายให้คนท้องถิ่นเท่านั้นเองถ้าคุณแอบขายกันเองนี่ติดคุก3ปีเลยนะ
อ๋อแล้วเขาต้องบังคับจริงจังจริงจัง
เนอะ โอ้ ใช่ครับหรือปักกิ่งก็บอกนะครับว่าถ้าคุณจะซื้อบ้านเนี่ยคุณจะต้องอยู่ที่เมือง จีนมาแล้วอย่างน้อย1ปีไม่ใช่อยู่ดีๆมาเป็นอีแรงรงอย่างเงี้ยเขาไม่เอาอะไรเงี้ยนะครับ
มันแบบเป็นนักลงทุนมาซื้อกะเก็งกำไรหรือให้คนมาเช่าแล้วเงินเฉยๆมันไม่ใช่
บ้านเราคงไม่มี โอ้ ครับหรือประสบการณ์ที่อื่นอย่างไต้หวันก็บอกว่าคุณซื้อได้เลยนะแต่ภายใน3ปีแรกห้ามขายต่อ จะได้เป็นการดักนักเก็งกำไรเนี่ยอันนี้เป็นการช่วยได้ทางหนึ่งครับ
ถ้าอย่างนั้นอาจารย์จะเสนอแนะทางรัฐบาลยังไงคะหรือกระทรวงการคลังยังไงถ้าเกิดมีแนวคิดต้องการจะหาเงินให้มากขึ้น
ครับ ครับอันแรกง่ายๆเลยครับว่ามีหวยบนดินเลยครับ
เออ
หวยบน
ไว้บนดิน
ทำให้คนมีรายได้เพิ่มขึ้นมีรายได้เพิ่มขึ้นแล้วก็มีงานทำตั้ง400,000 กว่าคนนะครับ
หมายถึงตู้
แล้วก็ที่ขายเกินราคา120 บาทเลยรับรองหายหมดครับเหลือแค่100 เดียวเหมือนเดิมเหลือแค่
อาจารย์พูด
กับ
ถึงหวยไม่ใช่ลอตเตอรี่นะหวยคือแทงโต๊ะเต็ง
หวยบนขึ้นมา
อะไรอย่างเงี้ยเลย
พอหวยบนขึ้นมาเนี่ยไอ้หวยไอ้พวกลอตเตอรี่ทั้งหลายก็จะไม่ขายเกินราคาเพราะว่าไม่มี demand มากเท่านั้นเนี่ยครับแล้วก็เงินที่อยู่ใต้ซุกๆอยู่ทั้งหลายก็จะเข้าเอามาพัฒนาประเทศอันนี้ก็ประเทศเจริญทันทีเลยครับ
อืม รัฐ อ่ะหนึ่ง
หรือไม่
เอาหวยขึ้นมาบนดิน
ราคา เทียบกับประเทศอื่นแล้วเราถือว่าแพงกว่าเยอะเนี่ยถ้าลดลงมาสัก5 บาทเนี่ยบริษัทน้ำมันอาจจะกำไรน้อยลงไปหน่อยแต่ว่าประเทศเจริญขึ้นอันนี้เราทำได้ครับ
น้ำมันใช่ไหมคะลดราคาน้ำมัน
ใช่ครับน้ำมัน ใช่ครับ
แล้วเก็บภาษีน้ำมันเพิ่ม
บางคนบอกว่าอ้างบอกว่าถ้าลดราคาน้ำมันเนี่ยจะทำให้คนเสพน้ำมันใช้น้ำมันมากขึ้นอันนี้ต้องแล้วแต่วิจารณญาณของเขาแต่อย่างน้อยเนี่ย ต้นทุนในการหุงต้มในการประกอบอาหารในการขายของก็จะลดน้อยลงในการขนส่งสินค้าลดน้อยลงเป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติเป็นอย่างมาก
เดี๋ยวนะอาจารย์ลดเก็บภาษีน้ำมันเงินก็ไม่เข้ารัฐสิคะ
อ้าวแม้แต่ภาษีน้ำมันพวกนี้เนี่ยครับเงินไม่เข้าแล้วแต่มันกระตุ้นให้เศรษฐกิจมันเจริญมากขึ้นไม่ต้องมีกองทุนอะไรมากเนี่ยครับ
อ๋อ ให้คนเดินทางอันที่บอกจะไปโครงการเที่ยวไทยทั่วไทยอะไรเนี่ย
แต่ส่วนใหญ่จะ
คุณต้องไปลดภาษี
ของสินค้ามากกว่าครับโลจิสติกหลายเนี่ยก็จะดีมากเลยครับ
อ่า อ่าอ่า เพราะฉะนั้น
ครับ หรือว่าอย่างง่ายๆ
อันที่หนึ่งคือเอาหวยขึ้นมาบนดินอันที่สองลดภาษีน้ำมันเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจ
ก็เรื่อง ครับผมยังมีอีกนะครับอย่างเช่นว่าดอกเบี้ยเงินฝากเงินกู้เนี่ยครับตอนนี้อาจจะ 5-6% 7% เนี่ยครับถ้าเราลดลงมาสัก 1% เนี่ยนะครับเพราะตอนนี้ธนาคารทั้งหลายก็มีรายได้ทางอื่นรายได้ค่าธรรมเนียมเยอะแยะเนี่ยครับและดอกเบี้ยเงิน ฝากเนี่ยแค่เปอร์เซ็นต์เดียวไม่ถึงด้วยซ้ำไปเนี่ยครับ มันห่างกันตั้ง 5-6% เนี่ยถ้าเราสามารถลดลงมาสักเปอร์เซ็นต์นึงเนี่ยครับเงินผ่อนบ้านของชาวบ้านเงินผ่อนอะไรทั้งหลายเนี่ยมันจะลดเป็น
อืม
8% เลยนะครับ
อื
การที่ผ่อนลดไป
ม
8% เนี่ยทำให้ชาวบ้านหายใจคล่องคอมากขึ้นมันก็จะทำให้มีการกระตุ้นเศรษฐกิจอย่างมหาศาลเลยครับอันนี้ทำได้ง่ายๆเลยครับ
คือบางทีเราคิดสวนทางนะเราคิดว่าต้องเก็บเยอะๆเราจะได้กำไรแต่จริงๆนะคิดทางกลับกันคือเก็บน้อยๆเพื่อให้เขาเอาเงินไปใช้จ่ายอย่างอื่นแล้วกระตุ้นทำให้ค้าขายดีขึ้นก็จะได้มีเงินจ่ายภาษีมากกว่า
ครับผม ครับ ครับ โอ้ใช่ครับ
ถูกไหมคะ
เนี่ยก็ไม่เกิดการกระตุ้นเศรษฐกิจแล้วก็เศรษฐกิจเจริญเติบโตทันทีแต่อันนี้จะเป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติอาจจะไม่ นายทุนบ้างหรือพวกบริษัทน้ำมันหรือพวกที่เป็นเจ้าพ่อเจ้าแม่หวยใต้ดินทั้งหลายนี่เสียผลประโยชน์เลย
อาจจะไม่ชอบ ต้องดูว่ากล้าหรือเปล่า
ใช่
รัฐบาลกล้าหรือเปล่าเพราะเขากำลังจะยุบสภาหรือเปล่าก็ไม่รู้จะ
ครับ จะเปลี่ยนรัฐมนตรีหรือเปล่าไม่แน่ใจ
<laughs> ก็นั่นน่ะสิคะก็เลยไม่รู้ว่าจะมีใครกล้าช่วยคิดช่วยทำหรือเปล่านะอาจารย์
ครับ ใช่ครับเราฝากไว้ครับยังมีจริงๆมีหลายข้อว่างๆก็คุยกันใหม่แต่ว่าอีกข้อนึงฝากไว้ก็คือว่าอย่างภาษีมรดกเนี่ยเราควรจะจัดเก็บนะบ้านเมืองนอกเขาจัดเก็บกันทั้งนั้นของบ้านเรานี่มีกฎหมายภาษีมรดกเหมือนกันแต่เก็บไม่ได้เลยอะไรเงี้ยนะครับเป็นการเลี่ยงไปหมดเลยหรือว่าภาษีที่ดินสิทธิ์ปลูกสร้างก็แกล้งปลูกต้นไม้กันใหญ่เลยอะไรเงี้ยนะครับไอ้จุดเลี่ยงเหล่านี้เนี่ยมันควรจะอุดช่องโหว่เพื่อจะได้เอาเงินมาพัฒนาประเทศบ้างนี่คนรวยเราไม่กล้าเก็บเลยครับหรือแม้แต่ไอ้ราคาที่ดินประเมินของทางราชการก็ประเมินไว้ต่ำๆเพื่อให้พวกรวยๆเสียภาษีน้อยๆอะไรเงี้ยเนี่ยครับ
อ่าอ่า
อย่างนี้ถ้าเราทำให้เกิดความเป็นธรรมเนี่ยนะครับประเทศชาติยังมีโอกาสที่จะเจริญกว่านี้นอกจากการขายชาติขายแผ่นดินเนี่ยยังมีลู่ทางดีๆอีกเยอะเลยครับ
อ๋ออาจารย์มองว่าเรื่องของการให้เขามาถือครองอสังหาริมทรัพย์ในเมืองไทยในต่างชาติมาถือครองเนี่ยเป็นการขายชาติขายแผ่นดินเลยอาจารย์
ครับผม โอ้ใช่ครับเพราะว่าเรามีการซื้อขายอย่างไม่เป็นธรรมไม่เหมือนเมืองนอกครับถ้าเมืองนอกมาตรการป้องกันของเราเนี่ยเปิดอ้าซ่าไปเลยเนี่ยเท่ากับว่าเอาคน
อ่า
มาแบบนี้นี่มันเป็นการสร้างปัญหามากกว่าเป็น
แต่มันเห็นภาพนะอาจารย์อย่างเวลาไปทางใต้ไปเที่ยวเกาะสวยๆหลายๆเกาะนี่เขาไม่ให้คนเข้านะอาจารย์
แก้ปัญหา ครับ โอ้นะ
มันเป็นอาณานิคมของเขาไปแล้วนะเป็น
หรือบางที โอ้ใช่ครับ
คนไทยห้ามเข้าหมาเข้าได้คนไทยห้ามเข้า
แต่ว่า เป็น อย่างนะอืมใช่คนไทย <laughs> ข้ามห้ามเข้าอะไรเงี้ยอย่างเช่นการที่บอกว่าให้ซื้อ100%เนี่ยอันนี้เป็นการอาจจะเป็นการเปิดช่องอย่างหนึ่งเนี่ยนะครับในเรื่องเกี่ยวกับความมั่นคงของชาติก็คือว่าต่อไปเนี่ยนะครับ ชาวบ้านเนี่ยก็ ไม่สามารถที่จะซื้อขายอะไรได้แต่ว่าปัญหาคือเรื่องสำคัญคือว่าพวกเจ้าสัวในหัวใหญ่ๆทั้งหลายเนี่ยที่ถือครองที่ดินนับหมื่นๆนับแสนๆไร่เนี่ยครับก็จะสามารถให้ต่างชาติเช่าเกือบ100 ปีได้อย่างถูกต้องตามกฎหมายและพวกนี้เนี่ยก็จะมาสร้างเป็นอาณานิคมของตัวเองแล้วก็สร้างคอนโดของตัวเองและให้คนต่างชาติมาซื้อ100%ตรงนั้นเองเพราะคนไทยคงเข้าไปซื้อไม่ได้หรือไม่เข้าไปซื้อด้วยเนี่ยนะครับอย่างนี่คือวัตถุประสงค์ที่ซ่อนเร้นอยู่ต่างหากครับคือไม่ใช่ว่าหมายว่าเราจะมีคนมาแย่งอะไรซื้อมากมายแต่จะไปตั้งอาณานิคมและซื้อขายกันเองอยู่ในที่ของเขาเองอันนี้จะเป็นอันตรายครับ
นี่อาจารย์ ตั้งข้อสันนิษฐานไว้เลยว่ามันจะเข้าไปสู่รูปแบบแบบนี้ถูกไหมอาจารย์ แล้ว
อันนี้เป็นเรื่องอันตรายต่อความมั่นคงของชาติเราเนี่ยครับ
แล้วต่อไปก็จะมีเมืองของประเทศนั้นเมืองของประเทศนี้แล้วเราคนไทยเราก็จะไม่มีสิทธิ์ในแผ่นดินของคนไทยกันเองที่พ่อแม่บรรพบุรุษเราอุตส่าห์รักษาเอาไว้
เป็นอาณา
ต่อไปคนไทยอยู่ยากนะอาจารย์นะจะอยู่ยาก
ครับผม อาจจะคนไทยเนี่ยเป็นคนใช้ครับเป็นคนใช้แต่ก็ไม่แน่ ว่าจะเอาชาวพม่าที่อยู่เมืองไทยเป็นคนใช้แทนครับคนไทย
เอาแล้วเราจะไปอยู่ ไหนอ่ะ
อันนี้บางคนบอกก็มีอาจจะไปอยู่สะพานลอยครับ
เอ้ยไม่เอาอาจารย์ฟังแล้วเศร้าใจเราอนาคตลูกหลานเราจะไปเป็นโหทำงานระดับล่างแบบนั้น
อืม อืม
ไม่มีที่อยู่ที่กินของตัวเองนี่มันไม่ได้นะอาจารย์นะ
ครับผมแล้วเราต้องช่วยกันคิดนะครับว่าหาทางให้รัฐบาลว่าจะไปหาทางหาเงินทางไหนได้อีกเนี่ยครับอย่างแม้แต่ผมไปที่อรัญญประเทศมาเนี่ยครับตึกสูงๆที่ฝั่งปอยเป็ดเนี่ยครับเยอะแยะเลยครับเป็นเมืองที่เจริญมากแต่อรัญญประเทศของเรานี่เป็นเมืองที่ด้อยพัฒนากว่าเยอะเลยครับ เงินสร้างตึกเหล่านั้นเนี่ยเงินที่สร้างตึกเหล่านั้นก็คือมาจากคนไทยที่ไปเล่นการพนันคาสิโนที่นู่นทั้งนั้นเลยครับถ้าเมืองไทยมีได้เนี่ยเมืองไทยเราเจริญแน่นอนเลยครับแต่ว่าสงสัยว่าผู้นำประเทศอื่นเพื่อนบ้านคงจะไปติดสินบน
ขนาด โอ้
ข้าราชการไทยบอกว่าเมืองไทยเป็นเมืองพุทธนะห้ามมีไปมีเมืองแทนเลยนะอันนี้ก็
เดี๋ยวฝากลุงตู่รักชาติค่ะลุงตู่รักชาติ
เยอะมากเลย ครับผมต้องฝาก
ลุงตู่ไม่น่าจะยอมให้มีอะไรแบบนี้นะอาจารย์ฝากหวังว่าอย่างนั้นวันนี้ขอบพระคุณมากๆนะคะอาจารย์ดร.
ยินดีครับ
Sopon Pornchokchai ประธานศูนย์ข้อมูลวิจัยและประเมินค่าอสังหาริมทรัพย์ไทยอาจารย์พูดตรงไปตรงมาหาข้อมูลแน่นจริงๆนะคะไว้วันหลังมาช่วยคิดช่วยทำกันต่อวันนี้หมดเวลาของรายการช่วยคิดช่วยทำแล้ว
ครับ
ถ้าคิดว่ารายการวันนี้เป็นประโยชน์อยากให้คนที่มีส่วนได้ส่วนเสียกับแนวนโยบาย ของ รัฐฟังช่วยกดแชร์แล้วก็กดไลค์ให้กำลังใจเราด้วยนะคะถ้าอยากชมรายการตอนต่อไปกด Subscribe ด้วยค่ะวันนี้ท่านอาจารย์ดร.โสภณดิฉันสิริบุญลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
ครับ
ช่วยคิดช่วยทำโดยเฟอร์เมนเต้ชาหมักคุณภาพดีดื่มง่ายได้ประโยชน์ ชาขาวผสมสมุนไพรตราเฟอร์เมนเต้ทีรีไวฟ์ เฟอร์เมนเต้แอลกอฮอล์ hand spray กลิ่นชาเขียว
เริ่มต้นวันใหม่ใส่ใจกับทุกสิ่ง งานหนักแค่ไหนไม่ลืมใส่ใจตัวเองและคนที่คุณรัก เฟอร์เมนเต้ ชา vinegar รสน้ำผึ้ง มีสาร EGCG DSL วิตามิน B1 และ B2 ที่มีประโยชน์ หญิงใส่ใจตัวเองและคนที่หญิงรักด้วยเฟอร์เมนเต้ค่ะ เฟอร์เมนเต้ ถึงแม้ว่าต้องทำงานตลอดทั้งวัน แต่หญิงให้ความสำคัญกับการดูแลเอาใจใส่ตัวเองเสมอค่ะ หญิงดื่มเฟอร์เมนเต้ทีรีไวฟ์ชาขาว ชาเขียว ผสมสมุนไพร
ซื้อเฟอร์เมนเต้ชุดของขวัญวันเกษียณ ชาขาวเฟอร์เมนเต้ทีรีไวฟ์1กล่องพร้อมชุดกาน้ำชาจากเฟอร์เมนเต้ราคา 1,050 บาท ถึง 31 ตุลาคม 2564
ชาขาวผสมสมุนไพร ตราเฟอร์เมนเต้ทีรีไวฟ์
นี่แหละครับถึงเวลาที่เราต้องบอกลาเนื่องจากหมดเวลาแล้วครับ รายการเด็ดอสังหาในวันนี้เนี่ยครับหวังว่าท่านจะ ชอบใจในรายการนี้แต่ถ้ามีสิ่งใดที่ยังไม่ชอบใจนะมีสิ่งใดที่ควรจะปรับปรุงแก้ไขบอกมาได้นะครับเรามีของชำร่วยกันด้วยแต่เตรียมกันถ้ามีโอกาสเนี่ยครับก็ฝากบอกต่อกันได้นะครับหวังว่าท่านจะมาชมรายการของเรากันอีกนะครับ วันนี้หมดเวลาทีมงานของผมรวมทั้งตัวผมเองเนี่ยครับผมต้องร่ำลาทุกท่านไปก่อน แล้วพบกันใหม่นะครับขอให้ทุกท่านโชคดีครับสวัสดีครับ
ฝากกดไลค์ กดแชร์เพจดร.โสภณ4และอย่าลืมกด Subscribe ช่อง YouTube Sopon Pornchokchai ด้วยนะคะ